แก้จมูกแก้คางไปพร้อมๆกันเปลี่ยนหน้าพังให้กลับมาปังเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็พามาดูเคสแก้จมูกกับแก้คางนะคะ อันนี้นะคะคุณลูกค้าเคยทำมาค่อนข้างนานแล้ว แต่วันนี้ตัดสินใจมาทำกับ WSN clinic ให้คุณหมอแก้ให้จะสังเกตว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยคางคุณลูกค้าค่อนข้างห้อยแล้วก็ตกมากๆเลยนะคะ ยาวเกินไปเนาะมันไม่รับกับสันจมูกเลย แล้วก็สันจมูกเนี่ยมีความงุ้มมากๆเลย ไม่มีความเชิดความ slope เดี๋ยวเราไปดูหลังทำเสร็จทันทีกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
มาเยอะนิดนึงนะ ก็อย่างที่พี่บอกเข้าที่แล้วหนูจะมาใช่ไหมหน้ามืดไหม ไม่ค่ะ หน้าหนูก็จะเล็กอย่างเงี้ยนะ หนูดูอะไรนะ แผลหนูหายแล้วนะ ตรงเนี้ยนะ ไม่มีแล้ว รอยบุ๋มไม่มีแล้ว สวยเลย
ค่ะและนี่ก็เป็นผลลัพธ์หลังทำเสร็จทันทีนะคะ จะสังเกตได้ว่าคางคุณลูกค้าสั้นมากๆเลย แล้วก็จมูกสวยมีความ slope นะคะ ของเดิมที่โด่งๆไม่เข้ากับคางเนี่ย ก็คือตอนนี้คือรับกันทั้งหน้า ใครสนใจก็ทักแชทแอดมินมานะ